สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมาอบแอ่งไก่กิน
หวานแบบ
ลัดขั้นตอนมาเลย
ไก่ส่ำนั้นมันบ่อันนี้
จุดเลย ฌาปนกิจไก่ มันก็อยากสิฮ้อนแน่เนาะพี่น้อง ไหว
ฮ้อนแฮง
ฮ้อนเกินเนาะพี่น้อง
ใส่กล้องใหญ่สามเทื่อสิ
กล้องใหญ่ๆ อ่ะ
กล้องใหญ่สามเทื่อเนาะ มันจังบ่มา มันถูกไหม หวานเลย ฝีมือทำหอมได้เลย
แซ่บบ่นั่นบ่
ผมจะกินน้ำท่อม
มาใส่เนาะ
หวานมากเลย ติดหวานอย่างเลย
คือบ่ซื้อติ่งฟองมาผสม
ฮะ
คือบ่ซื้อติ่งฟองมาผสมน้ำท่อม
อิหยัง
น้ำหวานให้ติ่งฟอง
โอ้ย แต่อันนี้คือก็หวานจริง
บ่เข้า
นี่ไปเคลียร์ที่นี่นี่มัน
เกี่ยวกับมะม่วงนี่เนี่ย เกี่ยวกับคุณ
เคลียร์จังไหนล่ะไก่
เป็นดอกเกี่ยวไปนะคุณเนี่ย
ไก่นี่
รักโอ้
เคลียร์เอาดังหันนั่นละ
อยู่ใกล้โพด
เฮาก็สิฮองท้องด้วยบักอ้อยเด้อพี่น้อง กรอบหวาน
เคลียร์ ผ่านเคลียร์ เคลียร์ เอาเพื่อนพี่ครับ หวานนี่บ่อ้อย
แล้วเอาไปฝากแม่ไป
เออ เอาไปฝากเมียนะ มึงพาเมียมึงกินข้าวต้มมา
ลองลบเกลือของว่าไก่เหลือแต่ ดำเบิด
อีกคนนึงที่ละอีกคนนึง
ก็แข็งเว้ย
เออนั่นแหละ กัน กันเรื่องจ้า อีเล็กมันจ้างขี่ดักมามันอย่างนั้นอุดมันจ้าง น่า มันก็อยากชอบอยู่เฮือนในพวกนี้มันนอนในมันเถอะ มันเขากินมันก็บ่สนใจเลย เสียงนี่ จับมันก็หมอหัวมัน
ตั้งเอามากินนี่ตั้ง
เรามีเปิดเบิ่งเนาะ ปล่อยกูไปเล่นอยู่อ่ะไม่
เป็นแนวใด
สวยเด้
<coughs>
มันบอก
กินเหล้า
เอาหมอแบกไม่มัน เอาซองไปหาไก่บ่มึงซองไม่หาไอ้
จื้อหัวหอยก็จนสุกนี่ละจื้อ
กูหอยมันบ่ได้กินโอ่งกว่า
เอามือจับมันทันหอนวะ มอง
เอา
ให้คอยบุก
เออ ค่อยๆเด้อ
เปิดดีๆเด้อ
คอยๆนะมึง
มึงเฮ็ดดีๆเด้
ไก่แข็งไหน
ต้องบ่ขึ้น ไปตั้งจ้ะ
เอาผมก็บอกว่าทำไม
แท้
ปิ้งไก่เนาะค่ะเนาะ
กูยันขวมอยู่ดอกเนาะ
ยกยกเนาะยก
เว้ย
โอ้ย
ดำปื้อๆยังว่ามา
เราได้เสียแล้ว ว่าองมันเจ้ามากขวดหนึ่งบาทนี่
แจ้งเตือนวะ
บ่ไม่เห็นดอกไม้มันก็สิไหม้ตั้งแต่อันนี้มันดอก
ข้างนอกนะ
บอกเลยว่าองค์
เออไม่ดอกไม้ในหนังมันละ
มันหอนแห้ง เอ้าพอดีละซ้ำนี่
จับไก่ออกที่จะตั้ง
ห่อนนั่น
โอ้ยสามเทื่อมหันสุกพอดี
งามเนาะ
เอาออกยังไงจ้ะ
เดี๋ยวมึงก็
บ่พี่หาถ้วยมาใส่จานมาใส่
เออกูบ่น่าเชื่อเตยเลยสามเทื่อมันพอดีอยู่มันหันนี่
หกเถื่อเพิ่นว่า
ไอ้ตัวนึงอยู่
อบซาโคครับ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตครับ
ตั้งไว้เอามาตั้ง
ซาโคเนาะพี่น้องเนาะ
เอา
เขาบอกให้จับลบคนอีกที่นึงกับตัวเสื้อ
ตัน เออปั๊บ
ดีๆเด้อเอาดีๆเด้อ
เนาะ
เอาไปเขาไว้ไกลๆเด้อ
บ่ตัวนี้ขวดมันขึ้นมานำนี่
เออสั่ง เอาไปใส่หันก่อน
ขวดมันขึ้นนำ โอ้ยกวนของป้าเว้ย
ฮ้อนด้วยนี่
บ่ขวดมันขึ้นมานำ
เอาแต่หัวเลย
นั่น
ก็ยกขึ้นมาถึงขวดตะพาน
มันก็ฮ้อนที่ใหญ่บัด
แป้งม่วงกันเนี่ยจับด้วยล่ะ
ใบขา
เออมันมีคา
น่ะ ออกแล้วต้น
เออ มาใหม่มันไหนดอก
ว้า
ซื้อดอกมาไหม
ชาโคครับ
เอาน้ำนัวอยู่ว่ะ
เอาดอก
ตอนนั้นไม่ใช่ใหม่แล้วนี่
จับไป
ว่างไม้ผาเด้อตั้ง โอ้โอ้
ก็เป็นหยัง
มันขูดออกแล้วเด้มันสิขมน้ำกันเลยบัดนี้
เทออกมาสิล่ะ
ล่าง โอ้ยปานนี้ละเว้ย เงินบ่ละมึงคันสามเทื่อมันหันพอดี
หกเทื่อพี่เตยว่ะ
หลุมดำเลยเนี่ยพวก
บ่ด่าบ่เตื่อย
หนูไม่เคยกินไหมอีกก็ไม่ มันได้สิกินเคยทางเขาบอกสิจับไว้ไปขึ้น ค่อยจับได้ ผมรีบบอกออกมาเลยบอกเนาะ ต้มท่อมมาหมดเลย
เฮ้ย
เอ้ย ฉีกออกปะนี่ บ่อยู่
ฮะ
มันให้โอนเทื่อละหมื่น
ใครให้โอนเทื่อละหมื่น
โอนแล้วมันให้ตั้งค่า มันให้โอนเทื่อละหมื่น โอนหมื่นหนึ่ง โอนบ่ได้
โอ้ย เขาก็ตั้งไว้ให้โอนเทื่อละ 500,000 ก็ได้
โอน โอนเป็นละ
ผมเคยตั้งไว้
บอกมันจะม่วนเนาะ ตานจีออกเนาะ
เอาตั้งเนี่ยมึง
โอ้ย ให้กูขาหนึ่งกูเมือเลยเด้
หลายเนื้อหลายขนาดได้บ่
บอกแล้วในโตนบ่มีเนื้อ
เนื้อเนี่ยในไก่บ้าน เข้มบ่พาว ซื้อขนมจีนมาหั่น เนี่ยมันบ่ได้บังซื้อน้ำจิ้มบ่พาว บ่ได้บังเนื้อ มันให้น้ำจิ้มมันเข้าบ่ แต่เข้มข้นพาวบ่ เอาซิมเลย
เอาตั้งเมื่อ
ว่าสิเอาเข็มฉีดใส่เนื้ออยู่ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
เอาเบิ่งละผ่าน ซอยเบิ่งหำ มันออกเบิ่ง
ที่น้ำจิ้ม
หืม เฮ้ย
ไม่ได้กินเนาะ
เขาแล้วพี่
วัยรุ่นทำกิ๊ก วัยรุ่นขโมยไก่
โอ้ย กูกิน มื้อนั้นกูกินย่างไก่อยู่นี่แล้วกูเจ็บท้อง
จ้าข้าวเหนียวมีบ่ บ่ ไม่ใช่นะ เอาพาได้บ่เมื่อก่อนเด้อ
โอ้ย มึงหัวตัวเด้อ
มื้อนั้นมึง
เนื้อแน่นนี่ครับ
มึงเนื้อนอน มึงเข้ามา
เนื้อแน่นคัก
เจ้าบ่กินบ่ บ่กินไก่เจ้าของ
บ่สุก
สุก
บ้า
โอ้ย มึงบอกไปเลยสตาร์
เนื้อมันพาดปานมาเขาเลย แล้วปีตั้งตัว มึงไปมาคาตั้งได้แล้วเข้ามา
ไอ้ถือมีดพวกนั้นได้เปรียบ